ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นเรือนจำอื่น แม้อย่างหนึ่งที่ร้ายกาจอย่างนี้ เป็นทุกข์อย่างนี้ และทำอันตรายแก่การบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะยอดเยี่ยมอย่างนี้ เหมือนเรือนจำคือนรก หรือเรือนจำคือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนี้เลย เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว จิตจะเกิดความพอในการประพฤติพรหมจรรย์ นั่นก็ยาก คนเราจะเกิดในวรรณะไหนก็ตาม เมื่อทำกรรมชั่วย่อมเสมอกันในอุบาย เมื่อพิจารณาเช่นแล้ว จงรีบกำหนดดูรูปขันธ์ห้าภายในชุดนี้ ตามที่มันเป็นเวลาเหลือน้อย คบพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่ อริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปด เป็นต้น เจริญให้มาก ทำให้มาก ทำการสั่งสม อบรมให้มาก ปรับจิตให้มันตรง เหมือนช่างศรดัดลูกศร เหมือนนายสารถีฝึกม้า มีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ กำ กำจัดอภิชฌาโสมนัส หลุดจากเครื่องจองจำ หลุดกำเนิดต่างๆ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ โชคดีมีความสุขกันทุกๆคนค่ะ